สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ 10 มกราคม 2565 มานำเสนอครับ ทักษิณ ผู้อยู่เพื่อฝัน วันนี้ต้องขึ้นต้นด้วยการกราบขออภัยคุณบัณฑูร ล่ำซำก่อนเป็นอันดับแรก คือวันก่อนพรรคพวกไลน์โน่นนี่มาให้อ่าน มีอยู่เรื่องว่าด้วยเสียงเตือนต่อสภาพเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในปี 2565 ระบุว่าคุณบัณฑูรเป็นเจ้าของเสียงเตือนนี้ อ่านแล้วผมเห็นขลังดี ประกอบกับอ่านข่าวเฟดส่งสัญญาณเลิกทำ QE จะถอนสภาพคล่องออกจากระบบชนิดเข้มข้น จากนั้นจะทยอยขึ้นดอกเบี้ยไม่ต่ำกว่า 3 ครั้ง 2.5 ถึง 3% จากมีนาไปจนถึงปลายปี 2565 ฟังข่าวจากเฟดอย่างนั้นพออ่านเสียงเตือนก็เลยจับแพะชนแกะแล้วโมเมว่าน่าเป็นเสียงเตือนของคุณบัณฑูรจริง ก็เลยนำเผยแพร่ออกไป ปรากฏว่ามีเสียงท้วงติงขลมว่านี่ไม่ใช่ข้อเขียนคุณบัณฑูรไม่ทราบใครเขียนแต่แอบอ้างชื่อคุณบัณฑูร นอกจากนั้นเคยเผยแพร่มาแล้วตั้งแต่ปี 2561 และทางธนาคารกสิกรไทยก็เคยชี้แจงไปแล้วว่าไม่ใช่ข้อเขียนของคุณบัณฑูร สรุปผมผิดเอง เมื่อทราบก็ถอดออกจากเว็บไซต์ไปแล้ว จะเหลืออยู่ก็แต่ในไทยโพสต์ฉบับสิ่งพิมพ์ ซึ่งวางแผนไปแล้วสุดวิสัยจะแก้ไขได้ จึงแจ้งให้ทราบพร้อมกราบขออภัยคุณบัณฑูรไว้ตรงนี้ด้วย แต่จะว่าไปข้อเขียนที่ไม่ทราบใครเขียนนี้ อ่านแล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไร เป็นมุมมองเศรษฐกิจการเงินเชิงคาดการณ์เพื่อเตือนสติกันเท่านั้น ไทยเราขณะนี้บาทอ่อน เงินเฟ้อ คนร้องข้าวของแพง ตลาดหุ้น ตลาดคริปโต ตลาดพันธบัตรวูบวาบ บ้านที่ดิน คอนโด ราคาตกขายยาก ทองคำเอาแน่เอานอนไม่ได้ เรียกว่าเศรษฐกิจการเงินอยู่ในสภาพแกว่ง ยังหาทิศทางที่แน่นอนไม่ได้ เพราะอะไร เพราะขณะนี้เศรษฐกิจสหรัฐฟื้นในระดับแข็งแกร่ง สภาพคล่องในระบบสูงมาก ส่งผลถึงเงินเฟ้อสูงเกินคาดการณ์ไปด้วย ธันวาที่แล้วเดือนเดียว มีการจ้างงานกว่า 800,000 ตำแหน่ง ถือว่ามากที่สุดนับแต่ปี 2551 เป็นต้นมา เฟดจึงเห็นตรงกันว่าเลิกอัดฉีดได้แล้ว อย่างที่ทราบ นับตั้งแต่ฟองสบู่ในตลาดที่อยู่อาศัยของสหรัฐแตก จนเกิดผิดนัดชำระหนี้ครั้งใหญ่ ที่เรียกว่าวิกฤตสินเชื่อซับไพรม์เมื่อปี 2551 เรื่อยมา ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด อัดสภาพคล่องเข้าระบบต่อเนื่องถึงปัจจุบันสูงถึง 9 ล้านล้านเหรียญ US ก็จะพอกันที คืนความจริงให้ระบบเศรษฐกิจการเงินด้วยการเลิกทำ QE ทยอยถอนสภาพคล่องออกจากระบบไปเรื่อยๆ ตราสารหนี้ทั้งระยะสั้นระยะยาวที่ถือไว้ เมื่อครบกำหนดจะไม่ซื้อต่อมีนา 65 เป็นต้นไปจะเริ่มปฏิบัติการ ผลที่ตามมาในตลาดโลกคือดอลลาร์จะแข็งอัตราแลกเปลี่ยนจะผันผวน เตรียมตัวกันไว้เหอะดอกเบี้ยพันธบัตรจะสูงขึ้นและนั่นกับไทยเราเงินจะไหลออกบาทจะอ่อนค่าลงไป 34-35 บาทต่อ 1 เหรียญสหรัฐ ซึ่งมีความเป็นไปได้ เมื่อเฟดส่งสัญญาณอย่างนี้มันส่งผลไปทั้งโลกทั้งตลาดเงินตลาดพันธบัตรคนที่กู้เงินดอกเบี้ยถูกมาซื้อหุ้นซื้อคอนโดมาลงทุนโน่นนี่หากำไรก็เตรียมตัวเถอะ มีนาไปแล้วจะหนาวดอกเบี้ยที่ขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับเงินบาทไทยนั้นจะอ่อนค่าหรือจะแข็งค่าไม่ต้องขวนขวายไปหาดูอัตราแลกเปลี่ยน ถ้าเงียบเสียงพ่อค้าส่งออกแสดงว่าบาทอ่อน แต่วันไหนพ่อค้าส่งออกโวยวายแสดงว่าบาทแข็งถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เฟดแถลงหมายความว่าจะไม่ได้ยินเสียงพ่อค้าส่งออกร้องบาทแข็งทำให้สินค้าราคาแพงสู้เขาไม่ได้ในตลาดโลกไปอย่างน้อย 3 ปีในสหรัฐเดือนมีนาเฟดจะดึงสภาพคล่องออกจากระบบแต่ในไทยการเมืองซีกค้านผสมหมอดูประสานเสียงกันว่ามีนาเมษาจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือไม่ก็สิงหากันยาถึงขั้นรัฐประหารหรือไม่ก็ยุบสภาหรือไม่ก็ปรับคณะรัฐมนตรีครั้งใหญ่ จะมีผู้นำใหม่ ผมก็ว่ามาสไตล์ชักรอกปลาเค็มไว้บนขื่อแล้วพุ้ยข้าวเปล่าแหงนคอดูแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเข้าปีที่ 7 ปีที่ 8 แล้วมั้งก็ไม่เห็นเป็นจริงสักทีนายกนั่นนะเท่าที่ผมดูใช่ว่าท่านอยากอยู่อยากเป็นแต่ด้วยสถานการณ์นั่นแหละทำให้ต้องอยู่ต้องเป็นทั้งที่ใจจริงไม่อยาก คนเรานะ่ะมันก็แปลกอยู่อย่างอะไรที่อยากได้มักจะไม่ได้แต่อะไรที่ไม่อยากได้มันจะผ่านพบประสบอยู่เสมอ ก็อยากเห็นนะไอ้ที่ว่าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทางการเมืองที่พูดกัน ที่จริงมันไม่ยากเลยที่ใครจะมาเป็นรัฐบาลเป็นนายกเพราะกฎกติกาที่นำไปสู่มันมีให้อยู่แล้ว รัฐธรรมนูญว่าด้วยเลือกตั้งบัตร2ใบที่อยากกันก็แก้กันสำเร็จไปแล้ว กฎหมายลูก2ฉบับว่าด้วยพรรคการเมืองและการเลือกตั้ง ก็จะเข้าสภาอยู่แล้วสักกรกฎาก็เสร็จประกาศใช้รอให้การประชุมเอเปก 2022 ในเดือนพฤศจิกาที่ไทยเป็นเจ้าภาพเสร็จสักต้นปี 66 ผมเชื่อ นายกพร้อมสนองอยาก โดยยุบสภาให้มีการเลือกตั้งตามกติกาใหม่แน่ แล้วจะมาสร้างข่าวสร้างประเด็นยุบสภาลาออกบ้าง จะมีรัฐประหารบ้างในเดือนนั้นเดือนนี้ไปเพื่ออะไร เมื่อมีการเลือกตั้งทั่วไป ทุกพรรคทุกคนที่ลงแข่งขันมีสิทธิ์เป็นรัฐบาลเป็นนายกเสมอเหมือนกันทุกคน เห็นสร้างกระแสกันว่าคนเบื่อนายกชาวบ้านไม่เอานายกแล้วโพลออกมาทีไรนายกเรตติ้งตกฮวบฮาบเมื่อเป็นอย่างนี้จะมาแช่งชักนายกไปเพื่ออะไร แต่ละคนแต่ละพรรคลงไปทำตัวให้ชาวบ้านเขารักดีกว่าเขาจะได้เลือกพรรคนั้นคนนั้นเข้าไปเป็นรัฐบาลเป็นนายกแทนพลเอกประยุทธ์ไงล่ะ สำหรับพลเอกประยุทธ์ถึงตอนนั้นจะเป็นว่าที่นายกให้พรรคไหนหรือพอแล้วไม่ไปต่อเท่าที่สังเกตตัวท่านก็ยังตอบไม่ได้ด้วยซ้ำมั้งเพื่อไทยอยากเป็นรัฐบาลมีนายกหญิงคนที่สองชื่ออุ๊งอิ๊งใครจะไปว่าอะไร ก็เป็นการให้ครบญาติพงวงศาไปเลย คุยว่าบัตร2ใบจะแลนสไลด์ถ้าคนเขาเลือกเข้ามามากกว่า250สสขึ้นไปก็แลนสไลด์ไปเลยไม่เห็นต้องมาประจานความต่ำทรามทางจิตสำนึกด้วยการสรรหาคำด่าคำไล่นายกอย่างที่คนพรรคนี้ทำเป็นสันดานอยู่เลย แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์รับเป็นนายกต่อไปและคนเลือกพรรคนายกมากเป็นอันดับหนึ่ง พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่ออีกสมัยจะว่าเป็นการสืบต่ออำนาจเผด็จการอีกไหมเนี่ย พูดไปพูดมาเอาจริงๆนายกเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าณวันเปิดรับสมัครตัวท่านจะเป็นนายกบัญชีเลือกตั้งของพรรคไหน สมมุติเลือกตั้งเสร็จไม่มีพรรคไหนได้เสียงเด็ดขาดต้องเป็นรัฐบาลผสม ผมเชื่อพรรคนายกที่จะไปร่วมตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยมันไม่เกิดขึ้นแน่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรกับร้อยเอกธรรมนัสแห่งพลังประชารัฐที่บางคนบางฝ่ายถอดรหัสคำพูดทักษิณกลับแน่ปีนี้ว่าหมายถึงพลังประชารัฐบวกเพื่อไทย ตกลงสองพรรคตั้งรัฐบาลนั้นนี่มันยี่เกชัดๆยี่เกยังไงไปอ่านสามก๊กตอนอ่องอุ่นวางอุบายให้ตั๋งโต๊ะกับลิโป้ระแวงกัน ลงท้ายลิโป้ลูกบุญธรรมแท้ๆก็ฆ่าตั๋งโต๊ะตายสำเร็จตามอุบายอ่องอุ่นที่เสี้ยมให้ผิดใจกันสำเร็จตามแผนที่ทักษิณพูดแบบมั่นใจเกินร้อยกลับปีนี้แน่กลับอย่างสันติเพื่อเป็นเพื่อนตีกอล์ฟกับนายกประยุทธ์ส่วนจะกลับเมื่อไหร่จะกระซิบอุ้งอิงคนเดียวนั้นมันลูกไม้ตื้นๆหวังเสี้ยมให้คนที่ศรัทธาพลังประชารัฐระแวงพลังประชารัฐถ้าเลือกแล้วจะไปร่วมตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยฉะนั้นจะไม่เลือกด้วยตอนนี้แฟนพลังประชารัฐชักระแวงตามที่พูดกันว่าบิ๊กป้อมส่งธรรมนัสไปดีลกับพรรคเพื่อไทย ทักษิณจึงเคลิ้มกับรายการฝันจะเป็นจริง พูดจาด้วยมั่นใจดึงอุ๊งอิ๊งเข้าไปมีความสำคัญเชิงเทียบชั้นในตำแหน่งนายก แล้วพลเอกประยุทธ์ไปไหนเสียล่ะ ก็ไม่ไปไหน ทักษิณบอกไปตีกอล์ฟกับเขานั่นไง นี่ละคลับเฮา เห่าเพื่อหารายวันละ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ